มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยังอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับ นะครับ ก็เดินทางมาถึงลำตะคองนะครับผมโอ้ยพี่น้องแอร์ว่าเย็นครับ ตาย บึ้งได้เร่งจำเลย เร่งเบอร์3มาก่อน ตายเฮงไหนเนาะนี่เนาะ แอร์ไม่เย็นครับ อยู่ว่าได้ล่างแอร์ทีนะท่านผู้ชม น่าจะได้ล้างแอร์ที่เนี่ย ตรงเนี้ยเพราะโซโลนี่แม่โอ้ยเป็นแนวนี่วะ เอาลงเขาเด้ออีพ่อเอ้ยประมาทเข้าไป ไม่ได้ประมาท ไม่ได้ประมาทนี่แหละ <laughs> โอ้ผู้เดียวครับวันนี้วันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม ผู้ใดมากอะเฝ้ามาเด้ออยู่โคราชรถติดนะครับ อยู่ก่อน จะเข้าโคกวดนะครับ ตรงตลาด ยังก็ตลาด ยังอ่ะ โอ้ข่อยลืมแล้วตลาดยังวะ เลยตลาดเซฟวันมาน่ะนะเป็นตลาด ยังดอกจำซื้อว่าได้แล้ว นั่นแหละครับรถติดมากครับเพราะว่าเขาซ่อมถนนครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดู ไล่เกียร์ครับผม ใส่เกียร์ใส่เกียร์ ชิดซ้ายก่อนครับ ตอนนี้ความเร็วตกแล้วนะครับ70เราเปลี่ยนเกียร์ยัดเลยครับ เกียร์ครับ เกียร์ ตกแล้วครับเกียร์ไม่ขึ้นโอ้พุ่นครับห้อยก้อนหินผู้ใดมันถอนต่อ โอเคครับ60ได้อยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับย่ามขึ้นเขาพี่น้องนะครับ เป็นอย่างจังหวะใจเย็นแต่ก่อน ผมมาขับใหม่ๆนะครับผมมาขับใหม่ๆผมใจร้อนเนี่ย ย่านมันบ่ขึ้นเลยเปลี่ยนเกียร์เอายัดเอายัดเอายัดเอามาสุดท้าย ถอนต่อ <laughs> ถอนต่อครับอยู่นี่แหละ คิดเรื่องว่าสาวนั่นเที่ยวนั่นมานี่ ผมเคยพูดให้ฟังหรือยังเนาะ เที่ยวแรกนะครับที่มากับเมีย นะครับเมียผมพูดน้อยๆผู้ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ นะครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ๆอ่ะมันยกขึ้นอ่ะท่านผู้ชมด้วยความกลัวนะครับ ผมก็ไม่กล้าเอาขาออกจากเบรกนะครับ ยังเหยียบเบรกแล้วก็ดึงเบรกหางทั้งเบรกหางเบรกมือครับท่านผู้ชม ผมเหยียบไว้อ่ะ เมียผมลงไปเอาก้อนหินมาห้องครับคิด น้ำก้นแล้วนะคิด ตอนเนี้ยมาคิดตามหลังเนี่ย ผมอยากจะร้องไห้มากเลยบอกซื้อซะ นะครับโอ้คือลำบากแต่ว่าสันเนี่ย ตั้งแต่สมัย พวกเราวะ7-8 ปี9 ปีขึ้นหลังหมดละ นะครับ ลำบากด้วยกันมานะครับ มันยังเราพี่น้องคิดฮอดเมีย <laughs> โอ้ยคิดฮอดเมียแล้วล่ะอยู่คนเดียวเงาเงาพี่น้องหน้ารถก็โหหก <laughs> นั่นแหละครับ เมียผมเอาก้อนหินมาไปรองล้อนะครับ ถอนตอครับรถคันเบอร์9อ่ะ โอ้ยบ่แมนเที่ยวแรกตัว เที่ยวที่3ที่4เนี่ยประมาณนี้แหละเพราะว่าผมขับคันเบอร์2ได้2เที่ยวนะครับ ขับคันเบอร์2ได้2เที่ยวแล้วก็ได้ขึ้นรถ ก๊าซนะครับเพราะว่าผมทำเลทไม่ได้ครับ ทำเลทน้ำมันไม่ได้ เพิ่นก็เลยให้ขึ้นรถก๊าซไปเหมาซะว่าซั่น เพราะรถก๊าซไม่มีเลทนะครับวิ่งเหมา โอ้น้ำขึ้นไหลเลยท่านผู้ชม โอ้ผีเสียสมุทรว่ะ คุณน่ะ โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยว่ะ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ มาถอนต่อโอ้ดูว่าเป็นถอนทุกเที่ยวนะครับ บางคน เขาเจ้าแซงขึ้นไปอย่างนี้เพิ่นเห็นเมียผมตัวน้อยเห็นไหมเขาเจ้าก็ขึ้นไปแล้วก็ไปจอดถึงกลางหม้อเขาเจ้าก็ย่างลงมาหานะครับย่างลงมาหามาบอกมาเอาขึ้นซอย อย่างนี้นะ โอ้ผมเห็นอย่างว่าถึกเลยครับผมบอกถึงสั้น ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้ก็ไปได้แล้วครับ ไปมาได้แล้วพอไปได้มาได้ครับบ่เก่ง ว่าหยังหรอกครับ ไปได้มาถือไปถือมาได้นะครับ ก็ GPS มันก็อยู่ปากนะครับบัดได้แท้ ถาม นะครับ น้ำมูเนี่ยถอนเบิดเนี่ยครับเนี่ยขึ้นบ่ได้อะ ขับรถบ่เป็นเนาะท่านผู้ชมบอกตรงรถนะครับ ผมไม่เคยขับรถล่องไม่เคยขับแบบนี้เลย นะครับ ในตระกูลพวกผมกับผมมีผู้ใดขับรถจังซี่ซ้ำ ไม่มีรถเลยต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรถยนต์เลยนะครับมีแต่มอเตอร์ไซค์ นะครับ ก็เลยไม่ได้หัดรถไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นย้อนความขี้ดื้อเจ้าของทั้งนั้น นะครับ เป็นย้อนว่าเจ้าของแบบ ขี้ดื้อนั่นแหละไปเอายังไง มาขับนี่ก็ตาออดก็จับจูดเลยดินี่ คำว่าจับจูดก็คือแบบยัดขึ้นเลย นะครับได้ใบขับขี่มาก็เอาขึ้นเลย นะครับ ไปได้ว่าไปได้เหรอ <laughs> ไปได้ไปได้ ไปตัว บอกว่าเมียกับตอนแรกกับบ่ให้มาน้ำนะ ตอนแรกกับบ่ให้มาน้ำดอกแต่ว่าเขาก็อยากมาน้ำเนาะ บอกว่าบ่ท่านเป็นรถ เราจังมานะเมียสิมาหา บ่สนครับเมียผมอ่ะ ตายน้ำกันอุ่นแล้วเองเด๋ ถือ คิดไอ้ ขีตาก้อยตู้ไปใช่อ่ะถือของก่อยอ่ะ <laughs> ตายน้ำกันไปน้ำกันนะครับได้หน่อยได้หลายตามมันนะเขาว่า เอาไปกับไปนะ ซึ่งเหลียโตนเมียครับท่านผู้ชมวันนั้นฝนตกด้วยผมจำได้ขึ้นใจเลย นะครับซึ่งเหลียโตนเมีย ซึ่ง ไปลงไปอุ้มเอาก้อนหินอยู่ข้างทางแล้ว เอามาห้องล้อ ที่จริงอะครับที่จริงอะถ้าคนเป็นแล้วอะ มันไม่ได้ห้องดอก นะครับกำลังรถมันเหลือๆอยู่แล้วครับ คือ ใส่เกียร์พิเศษมันเราเขากับปล่อยคาดออกมันก็ไปแล้วนะครับ ที่จริงนะ กำลัง มันเยอะอยู่แล้วครับมันได้อยู่แล้ว36นี่ยิ่งไม่ต้องลงไปเลย นะครับ คือว่าหรอวะเนาะคนมันบ่ทันเป็นเนาะท่านผู้ชม บอกความหลังมาแล้วก็คิดฮอดเมีย คิดฮอดบ้านคิดฮอดลูก ยามใดสิรวยน้ำบ้านน้ำเมียงเขาเนาะต่ำเลย ได้เมียบ้านเมียซองเลยเถอะ มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่บ้านทำมาหากินก็ กลับแล้วครับท่านผู้ชมถ้าว่า ตัดสินใจเอารถก่อนก็สำหรับความคิดเห็นนะครับที่ผมถามนะครับที่ผมถามท่านผู้ชมว่า ออกรถหนานี่มันผมสิรอดบ่อย่างนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับความคิดเห็นนะครับ ถึงผมอาจจะไม่ได้ตอบนะน่าจะตอบทุกคอมเมนต์อยู่หรอก นะครับ ผมในใจนะครับในใจก็รอดูอยู่ครับรอดูแบบ ไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับ ปีหน้าปีฮื้อปีหยังเอาย้ำใดกับว่าสายดอกเนาะท่านผู้ชมรถอะขันเฮาสิเอาอะ แต่ว่าอันนี้ ดูไปเรื่อยๆถ้ามันจะได้ ถ้ามันจะเป็นของเราถ้าเรามี บุญภาวาสนาพ่อกะมันก็สิเป็นของเฮาดอกเนาะท่านผู้ชม อย่าใจห้อนดีกว่านะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเคยบอกนะครับที่ เคยบอกโอ้รถเสียสั่ง ที่เคยบอก ใส่หนี้ใส่สินแหนเบิดสะก้อนเอาเทียละอย่างนะครับแต่ ที่แรกๆผมก็คิดแบบนั้นแหละ นะครับคิดแบบว่า ใส่หนี้ใส่สินเบิดเทียละอย่างครับ เอาเทียละอย่างอย่างสินะครับ มันถึงจะไม่หนักนะครับ พอผมมาคิดดูแล้วนะครับอายุผมมันมากขึ้นเรื่อยๆ อายุคนเรามันมากขึ้นเรื่อยๆ คือถ้าสมมุติว่าถ้าผมเอากระบะเอาซื้อรถกระบะนี่8 ปีพี่น้องส่งงวดนะเนาะ8 7 8 ปี 7-8 ปีตอนนี้32อายุ40ครับกระบะผมผ่อนหมด แล้วทีนี้ไปเอาอย่างอีกเอารถดำป่ะเอารถดำครับเอารถดำผ่อนอีก4 ปีอายุ44 ปีครับพวกเจ้าว่ามาสิให้จะหาเงินส่งงวดรถแต่นะผมคิดว่าอย่างนี้นะ เฒ่าวันไหนก็สิบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซองบ่สันนี้สิได้มาหาเงินส่งงวดรถป้อมๆอยู่นี่บ่สันนี้ เฒ่าไว้ก็มาหาเงินเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซานบ่สันนี้ ผมก็เลยกัดเขียวเอาเลยแบบว่าซื้อเอามาเที่ยเดียวเลย หาส่งแม่งเที่ยเดียวเลยแอนเบิดไปพร้อมกันเลยเที่ยเดียวนี่นะ มันก็สิแบบ สิได้ไอ้ สำบายจัง ไอ้นั่นแต่ว่าเขาอาจจะลำบากตอนนี้อย่างที่นะครับ เนาะ อย่าว่ากันต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมจบคลิปแล้วนี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะไปตัดต่ออีกชั่วโมงหนึ่งคุณลืมบอกไอ้ คลิปที่แล้วนะครับคลิปเมื่อกี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือเขาโทรมาเคลียร์แล้วนะครับท่านผู้ชม ว่าแล้วเพิ่นสิเห็นคลิปว่ะ เขาโทรมาเคลียร์แล้วครับ เคลียร์ก็เขาบอก เอาหักไปถ่ายอยู่อาจารย์ที่เอาไว้ถ่ายอยู่มาหารุ่นจังเอาเขาเจ้าวางทีนะ มาแล้วย่าได้อัดคลิป เนาะท่านผู้ชม นะครับเขาโทรมาเคลียร์แล้วครับ ปรากฏว่าเดี๋ยวเอาให้คืน เดี๋ยวคืนให้นะครับคือวันนั้นมันก็รีบใครรีบมันว่าซั่น มันก็เลยบ่ได้ไล่กันคัก นะครับ ครับบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นบ่รับโทรศัพท์ผมเนาะ โทรไปบักคักเลย บ่โทรเบิดมื้อเอา ท่านผู้ชมที่วางเนี่ย บ่รับสายจักสายอะ เสียผมคิดวางไหนว่าซั่นน่ะ พอผมก็เลยว่าผมบ่โทร พอผมบ่โทรผมก็เลยทำคลิปลงไปนะครับ เพิ่นก็เลยโทรกลับมานี่แหละ ก็มาบอกท่านผู้ชมนะครับ มาเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ